คุณมีคู่ครองพญานาคแบบไหน สำหรับคลิปนี้นะคะจะขอแยกตามลักษณะของการครองคู่ในภพภูมิพญานาค ว่ามีความเกี่ยวพันกันลึกซึ้งในระดับไหนค่ะ ซึ่งความรู้ในคลิปนี้พริมถ่ายทอดตามความรู้ของครูบาอาจารย์ส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ความรักของพญานาคไม่ได้รักกันสั้นๆเพียงไม่ถึงหนึ่งร้อยปี เวลารักกันในภพภูมิพญานาคค่ะ จะรักกันเป็นร้อยๆเป็นพันๆปี เพราะฉะนั้นต่อให้เรากับคู่ครองพญานาค เพียงแค่รักกันใช้ชีวิตด้วยกัน ในภพภูมิพญานาคเฉยๆ ไม่ได้มีการทำพิธีอะไรเลย เราก็จะยังมีจิตผูกพันกันลึกซึ้ง เหนือกว่าคนรักที่รักกันในฐานะมนุษย์อย่างเดียวค่ะ สังเกตไหมคะ ว่าคนรักบางคนในชีวิตของเรา เจอกันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่รักกันลึกซึ้ง ไม่สามารถแยกจากกันได้ แต่กลับบางคนค่ะ เรารักกับเขามาเป็นสิบสิบปี แต่ตอนจากกัน กลับไม่รู้สึกอะไรอาวรณ์เลย เพราะความผูกพันผ่านดวงจิตเก่านั่นแหละค่ะ ที่เป็นตัวสะท้อนความรู้สึกของเรา และการครองคู่ของพญานาคที่พรีมจะพูดถึงนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่แบบค่ะ ข้อที่หนึ่ง การครองคู่ รักกันเฉยๆค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นแฟนกันใช้ชีวิตด้วยกันนั่นเอง แบบที่สอง คือครองคู่แบบที่ให้สัจจะสัญญาต่อกัน ว่าจะรักกันไปกี่ภพกี่ชาติ หรืออาจจะสัญญากันเพียงแค่ว่าจะรักกันจนจบภพชาตินี้ ตามแต่ที่แต่ละคู่จะให้คำมั่นต่อกันนะคะ และแบบที่สามค่ะ คือการครองคู่แบบผ่านพิธีนาคเกี้ยว ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากกว่าพิธีแต่งงานของมนุษย์อีกค่ะ เพราะการเข้าพิธีนี้จะทำให้พญานาค ทั้งนาคาและนาคี อายุไขลดลง แล้วหากเราผิดคำสัญญาในพิธี ก็จะโดนแรงสาปแช่งตามติดตัวไปทุกภพชาติด้วยค่ะ แต่การครองคู่แบบสุดท้ายนี้ค่ะ จะทำให้เรากับคู่ครองพญานาค มีดวงจิตผูกพันกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนภพภูมิเดียวกันหรือไม่ก็ตาม ก็จะสามารถตามหากันจนเจอ คือการแลกลูกแก้วจันทรการ หรือการที่นาคีมอบสิ่งที่เรียกว่าหัวใจพญานาคของตน ให้กับคู่ครอง เพื่อให้หัวใจพญานาคทั้งสองดวงอยู่ใกล้กัน สัมผัสถึงกัน รับรู้ความคิดซึ่งกันและกันไปตราบนานเท่านานนั่นเองค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ บางทีเราอาจจะมีการครองคู่ไม่ใช่แค่ข้อใดข้อหนึ่งที่พริมพูดถึงค่ะ เราอาจจะเคยทั้งให้สัจจะสัญญากับคนรัก ควบคู่ไปกับการมอบหัวใจพญานาค หรือที่เรียกอีกอย่างว่าแก้วจันทรการ ให้กับคู่ครองไว้ก็เป็นได้ค่ะ แล้วแต่ละท่านมีประสบการณ์การครองคู่แบบไหน หรือเคยนึกเคยฝันถึงสิ่งใด ลองมาเล่าสู่กันฟังนะคะ